ทำการเกษตรพอเพียง แบ่งปันหล่อเลี้ยง ผู้คนบ้านเฮา สวนยายสินมีรถไถ
สวัสดีค่ะ มื้อนี้ยายสินสิพามาพบกับเกษตรอ้อเยาะแอะแงะเนาะค่ะเนาะ เกษตรทั่วทีปทั่วแดน มื้อนี้ยายสินสิพามาเบิ่งพ่อวัดลาว ไอ้กบร่องข้าวโพดเนาะค่ะเนาะ รถไถน้อยมันไถบ่ได้ ลาวก็ต้องเอารถไถน้อยลาวอีกเทื่อนึง <laughs> รถไอ้ไถน้อยลาวดึงเนาะ ลาวบ่ต้องใช้น้ำมันยาก เดี๋ยวมื้อนี้สิพาตามไปเบิ่งลาว โอ้ย ลาวเฮ็ดอีหยังวะ ลาวกบร่องข้าวโพดพะนะ ลาวว่าหญ้าเกิดหลายบัดนี้ เป็นตาเสียบ่ไหวแท้พะนะ ลาวเลยเอาไถน้อยมาดึงเนาะพี่น้อง โอ้ย ให้พาตามไปเบิ่งลาว โอ้ย งามต้นนี่แหม ลาวดึงไว้แหม เกลี้ยงขลอนดีๆ พี่น้อง ว่าข้าวโพดลาวก็งาม โอ้ เดี๋ยวพี่น้อง ข้างทางนี้ลาวจักบักอือไว้เนาะพี่น้องเนาะ เต็มเลย เดี๋ยวสิพาตามไปเบิ่งลาว โอ้ย โอ้ย ควายบักตู้ต้นนี้แหม <laughs> โอ้ย พาไปเบิ่งควายบักตู้ <laughs> ตั้งแต่สมัยแต่กี้ไถควายเนาะ บัดนี้มันสิเป็นกงกำกงเกวียนให้ได้บุบัดนี้ เพราะว่าลาวมาดึงไถเอาเองเลย ว่าเป็นจั่งใด ไปแล้วพุ้น พาไปเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ มันข้าวโพดลาวงามงาม โอ้ เขียวอวดตัวเลยเนาะพ่อวัดเนาะ
งามอยู่ ขี้ไก่เลย
โอ้ อ้อยด้วยขี้ไก่ ป๊าด มันก็แม่นแหละขี้ไก่เนาะ คันมันมีขี้ไก่
ยกควันขี้กูหมุนเลย
โอ้ พุ้นลาวจักบักอือไว้ทั่วไปทั่วเลยพี่น้องเนาะ ไปแล้วพุ้น
จับไปตัวนั่นละ
ชีวิตผู้เฒ่าเนาะก็เนาะ เฮ็ดไป สำพางค่ำสำพางมืดเนาะ
ซื่อๆ หลายก็
ซื่อๆ หลาย
ซื่อหลายก็บ่ดี เหี่ยบ่ออก
เหี่ยบ่ออกพะนะ เราน่ะ ปาดสิโต ทางนี้เป็นข้าวโพด ทางนั้นเป็นบักถั่วดินตินั่น
ทางนั้นเป็นบักถั่วดิน ถั่วลิสง
โอ้
ทางปลูกจักงานหนึ่งนี่ละ ทางก็ได้
สิดึงจักมื้อเนาะเนี่ย คิดว่า
ไปนี่ละ ไปหากินสวยนี่ละ
เออ เมียก็เซาเนาะ
เมียก็เซาไป
แม่เราก็เซาไป
มี 10 แถวหนึ่ง
มันบ่หลายเพิ่นน่ะ ข้าวโพด 10 แถว <coughs> ซั่น แต่มันหังแถวยาวเนาะพี่น้อง พุ้นพุ้น ยาวไปนำพุ้นเล่า ทางนั้นก็สิเป็นบักถั่วดินเล่า
คันบ่ปลูกก็ว่าไปวัดคือบ่ปลูกข้าวโพด
เออ ลาวว่าคันบ่ปลูก เพิ่นก็ถามหา
ถามหา
พญาวัดคือบ่ปลูกข้าวโพดแน่ ตุข่อยอยากกิน ซื้อนำผู้อื่นก็บ่อิ่มคือเจ้า ว่าเพิ่นว่า
ข่อยบ่หาแต่ปลูกดอก ว่าแต่เจ้าปลูกว่าซั่นเขาว่า
สิพานำไปเบิ่งลาวเนาะพี่น้องเนาะ วัดเฮ็ดอันใดน้อนี่น้อ
โอ้ย กบร่องข้าวโพด
โอ้
หญ้ามันหลายๆ เสียบ่ไหว เลยเอาไถมาดึง
ไถน้อยดึงเอาเลยตัวนี้ติ ยังได้เฮ็ดดีบ่
โอ้ย ดี เฮ็ดดีหลาย
เมื่อยบ่
ก็บ่มี
<laughs>
ใครก็เสียอยู่
ตะกี้มีแต่ควายติ
ตะกี้มีแต่ควาย บัดนี้หันมา
บัดนี้เอาคน
แฮงคนบัด
ควายราคาแพงเนาะพี่น้องเนาะ
ควายราคาแสนซื้อบ่ไหวดอก
ควายราคาแสนพะนะ ลาวว่า ซื้อไถดึงน้อยๆ เอาวะ โอ้ย มันเฮ็ดดีแท้
นี่แหละ
เอ๊ะ มันก็เข้าดีซ้ำควายดึงตัวนี้ไหม
ไถดีอยู่ แต่ว่าข้างหลังนะ เทียตำตัวก็หงายหลังหมดแล้ว หงายหลังตึบหมดแล้ว
ควายบักเฒ่าติ <laughs> เอาสู้ไปเนาะ เฮ็ดไป เฮ็ดไปทุนค่าแรง ย่องดินไปนำติพ่อวัดเจ้า
ย่องดินไปนำ ต่างเสียหญ้า
ต่างเสียหญ้าพะนั้นลาวว่า ดึงไถมื้อเดียวแล้วลาวว่า เสียหญ้าอีก 2-3 มื้อจังสิแล้วว่าซั่น เอ้า ข้างหลังนั่นปลูกหยังซั่นนั่นพ่อวัดนั่น
ข้างหลังนี่แม่นบักถั่ว
โอ้ ปลูกบักถั่วค้างอีกแล้วติ แฟนคลับเจ้าเรียกร้องหลายติ <laughs> ลูกค้าเรียกร้องหลายติพ่อวัด
ปลูกบ่หลายดอก
ลาวปลูกบ่หลายดอกพุ้นนะ
เหลือกินก็ขาย
เหลือกินก็ขาย <coughs> ปลูกแล้วมันต้นน่ะ เอาหยังล่ะ เอาฝุ่นใส่พร้อมแล้วตินี่
ฝุ่นปกหน้ามัน
โอ้ ได้ฝุ่นหยังใส่เนาะ
ฝุ่นขี้ไก่
โอ้ ฝุ่นขี้ไก่พะนะ ขี้ไก่ ลาวว่า
ใส่พอมันได้เป็นปุ๋ยซะก่อน กบหน้ามัน
กบหน้าแล้ว กลบหน้าดิน กลบหน้าลาว ผู้อื่นบ่ปลูกก็บ่เป็นหยังว่านะ ลาวว่า ว่าซุมเพิ่นเคยได้กินนำลาวเนาะ เพิ่นบอกว่า ว่าแต่พ่อวัดลาวปลูกว่าซั่น พ่อวัดปลูกผู้เดียวอิ่มเบิดบ้าน <laughs> ทางพุ้นก็สิเป็นบักถั่วดินเนาะค่ะเนาะ พุ้นก็เป็นบักถั่วดิน ทางนั้นก็เป็นบักถั่ว ลาวก็ปลูก ข้างทางนี้ลาวก็สิแซมด้วยบักฟักทองเนาะค่ะเนาะ นี่เนาะ ลาวก็สิปลูกแซมไป แซมไป ลาวเป็นผู้หมั่นปลูกเนาะพี่น้อง งามอีหลีข้าวโพดลาว โพดลาวก็งาม บักอึลาวก็งามเนาะพี่น้องเนาะ เอา มื้อนี้ยายศิลป์ก็สิพามาพบกับเกษตรอ้อยเยาะแอะแงะส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะ เกษตรทั่วทีปทั่วแดน ปลูกทุกอย่างที่กิน กินทุกอย่างที่ปลูกเนาะค่ะเนาะ แต่ถ้าบ่ได้ซื้อ นี่ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อน ผู้ใดมักผู้ใดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้แอดเสรีนำเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ